เป็นยำแซลมอนแล้วก็ยำมาม่ายี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ มาม่าร้อนๆเลยอ่ะ ยี่สิบบาทก็กินได้นะยำแซ่บเวอร์เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เลย
เดียวไปเลย
แซ่บเวอร์ อร่อยมากนะคะ ยำวุ้นเส้น ยำแซ่บเวอร์ตีนเป็นตีน <laughs> กล่องละยี่สิบบาทยำเล็บมือนางยำแซลมอนยำปลาหมึกยำหมูยอมาเริ่มเลยอืม อืมอร่อยมากยำแซลมอนแซ่บเวอร์ เฮ้ยน้องเขาทำอร่อยนะเนี่ย ยี่สิบบาทน่ะ ถูกมากอืมปลาหมึก อร่อย มาลองตีนไก่บ้างสมกับที่อยากมากินมากเลยอ่ะ ความอร่อยเท่ากับภัตตาคารราคาริมฟุตบาทนะนั่งฟุตบาทขนาดแซลมอนยังซื้อบ่ได้แล้วเนาะซาบาทนี่เนาะว่าบ่
ชื่อร้านยำแซ่บเวอร์
ยำแซ่บเวอร์ตีนเป็นตีน <laughs> อ่า อร่อย แซ่บเวอร์อร่อยมากนะคะ ตีนไก่ก็อร่อยอ่ะซ้อนเลยเนาะยำวุ้นเส้น ร้อนอ่ะน้องเขาลวกใหม่ๆ อืม อร่อย ขอบคุณนะครับ
น้องกล้าขาย
อืมนี่หลังไม่ค่อยขายหรอกยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะ ร้อนๆเลยยี่สิบบาทแซ่บจนสั่งตลอดอ่ะ ฮะ จะมา หมูยอ ตีนไก่ไม่เหลือซากแล้ว ทาโคยากิ อืม ไม่ไหวร้อนมากแซลมอนอีกจานไหมเป็นแซลมอนหนึ่งแล้วก็มาม่าหนึ่ง น้ำตาแตก อร่อยมาก มีเพิ่มเข้ามานะคะ จะเป็นยำแซลมอนแล้วก็ยำมาม่า ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะซาวบาทค่ะซาวบาท อืม มาม่าร้อนๆเลยอ่ะ อืม ยำมาม่ามีหมูยอให้ด้วย ยี่สิบบาทก็กินได้นะยำ อร่อยจนหยุดไม่ได้อะแซ่บเวอร์ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เลย มีเงินยี่สิบบาทก็ได้กินยำแซลมอน <laughs> แซ่บอีกต่างหาก ทาโกยากิร้านข้างๆก็อร่อย ห้าลูกยี่สิบ ทาโกยากิกล่องที่สองแซ่บมาก อืม เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย